ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับ เอาตรงนี้ละเฮ้า
จัดเลยบ่มองนี้
เอาตรงนี้ละ นะครับ
จัดจะคัดเอาโลดแล้วครับผมนะ
ครับมา พี่น้องเข้ามา ขอบคุณนะครับคุณแม่มาจาก อุทุมพรพิสัยนะครับ บ่าวสาขากะโลดขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ มานั่งร่วมกันกับผมนะครับตรงนี้เด้อ อาจารย์หน่อยบุรีรัมย์อยู่สายนอ เข้ามานั่งกัน นะครับ หรืออาจารย์ทุกท่านนะครับที่เดินทางมา ที่ผมได้รับเชิญมาทุกท่าน กราบเรียนเชิญข้างในด้วยกันนะครับ อากาศมันร้อนนะครับ เราจะได้ไหว้พระ รับศีลไปพร้อมๆกัน นะครับ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์น้อยนะครับที่ถวายบายสีมาให้กับเรา นะครับ เอาเก้าอี้มาอีก2 ตัวครับ ถวายตรงนี้เลย เก้าอี้นะครับขอบคุณอาจารย์น้อยจาก บุรีรัมย์นะครับ ที่ท่านได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ หรือญาติธรรมของท่าน มาร่วมพิธีร่วมกันกับปู่เทพ อันดับแรก เราจะพาไหว้พระรับศีล อาราธนาธรรมพระคุณเจ้า ก็จะ เมตตานะครับทำพิธีกิจของสงฆ์ นะครับสิบหกปทเคย สิบเคยประสัมพอเท่าขอไม่อีกหนึ่งโตครับให้พระอาจารย์ครับ เอาสิเข่าสู่พิธีนะครับ กันเล่นะครับถูกเทียนกระจุดแล้วทั้งหลังนะครับโดยมีพี่น้องทั่วประเทศนะครับ ฉะนั้น ขอกราบไหว้พระ ไปพร้อมๆกันนะครับสักครู่นะครับ ขออัญเชิญเทวามหาราชณพื้นดินณอากาศทุกสถาน โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน ประกอบการสร้างความดีบัดนี้เธอ อิมินาสังการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสังหาปัญจศีรานิยาจามา ทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสังหาปัญจศีรานิยาจามา ตติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสังหาปัญจศีรานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุครับ สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังโสทะเย
สาธุพรหมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรีอันทีวรังอายาจทะสันติทะสัตตาปรชาชาติกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
โอตะ
โอเคครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล อภยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปโยตา สุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทปโยตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิ มาธรรมาอุปาเทนุปาทานิยาธรรมาอนุปาเทนุปาทา ธรรมาอนุปาเทนานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลส กิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกา อสังกิเลธาสังกิเลสิกาธัมมาสเวตากสเวจาธัมมาอเวตากวิจารมาตาธัมมาอเวตากาเวจา ธัมมาเปติสหคตาธัมมาสุขะสหคตา อุเบกขาสหคตาธัมมาทัสสเนนะปะหาตาปาธัม
เอามาว่างไว้เอาว่างไว้
ภาวนายปะหาตาปาธัมมาเนวทัสสเนนะนะ ตาปาธัมมาทัสสเนนะปะหาตาปะเหตุกาธัมมาภาวนา ตาปะเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปะหา ตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวา มิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขา เนวเสขานาเสขาธัมมาปริตตาธัมมามหากตา อัปปมานาธัมมาปริตารัมมนาธัมมามหากตารัมมนา อัปปมานารัมมนาธัมมาหินาธัมมามัจฉิมาธัมปณิตาธัมมามิชาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตา อนิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปัน อุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุบัน อติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุบันมนาธัมมาอัจฉตาธัมมาปหิตาธัมมาอัจฉตปหิตา อัจฉตารัมมนาธัมมาปหิตารัมมนาธัมมาอัจฉตปหิตา ธัมมาสนิทัสสนะสัพพติกาธัมมาอนิทัสสนะสัพพติกา อนิทัสสนะปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติ อนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจชาตปัจจโยอาเส กัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโย มรรคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเวปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโย เวคตปัจจโยอเวคตปัจจโย อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจินตวานิโรธันติเตสังโอปสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจินตวานิโรธันติเตสังโอปสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจินตวานิโรธันติเตสังโอปสโมสุโข
พี่น้อง เตรียมน้ำไว้ขยาเด้อ อาศิวาคำถวาย เทียนพรรษา ผ้าไตรจีวร ปัจจัยสังฆทานทุกสิ่งทุกอย่าง ทรัพย์สินเงินทองที่มเฮาที่จะถวายทานในมือนี้ ขอร่วมโมอนุโมทนาบุญกับบรรดาพี่น้อง FC ทั่วประเทศ พี่น้องชุมชนตำบลคาละแมะ ทุกๆชุมชนทุกๆหมู่บ้าน ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ตั้งนะโมขึ้น3จบครับ จะได้ว่าคำถวาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ทีปะทูปะ ปุพพวระวรานิ อิมัสมิง เตมาเส รัตนตะ ยัสเสวะ อภิปูชยามะ อัมหากัง รัตนตยัง ยัสสะ ปูชา ทีครตัง หิตายะ สุขายะ โหนตุ อวสวคะ ยัปปติยา ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เทียนพรรษา พร้อมทั้งผ้าไตรจีวร ผ้าบังสกุล ผ้าอาบน้ำฝน รวมทั้ง สังฆทาน ปัจจัยไทยทาน ร่วมกับบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ เทียนพรรษา กับทั้งผ้าไตรจีวร ผ้าบังสกุล ผ้าอาบน้ำฝน และสังฆทาน ปัจจัยไทยทาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศบุญให้แด่ ดวงวิญญาณ ตาจัน ตาเซ ยายมี และดวงวิญญาณ ที่อยู่ตรงนี้ หากแม้นท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากแม้นท่านมีสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ มาเจ้าภาพ นะครับ เจ้าภาพนะครับ ฉะนั้น ให้เจ้าของที่เลยด้วย นะครับ เป็น ผู้ที่มอบให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะครับ โทษกัน ส่วนสำหรับเงินซอง นะครับ FC ฝากมากับผม แกะเลยครับ อยู่ในมือผมตอนนี้10,000 กว่าบาทนะครับจะถวายพระให้หมดเลย นะครับจะถวายพระให้หมดเลยทั้งค่าน้ำค่าไฟค่ารถ ที่พระภิกษุสงฆ์เดินทาง มาร่วมประกอบพิธี นะครับรับส่งดวงวิญญาณหรืออธิษฐานจิตปลุกเสกตรงนี้ ให้มันเข้มขังให้พี่น้องทั้งประเทศได้มากราบไหว้ขอพรมีโชคลาภ ขออนุโมนะครับขออนุโม ร่วมกลับไปกับผมก่อนนะครับ ส่วนรายชื่อ นะครับวัด โรงเรียนชุมชนหมู่บ้านหรือสพอ เดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับ
อาจารย์ท่านบึงขวาง หมื่นศรี หมื่นศรี ในบึงขวาง ตรงนี้เจ้าของรถเลขาขับรถกำลังรถเลขาหมื่นศรี
มีอะไรบึงขวาง
ตอนนี้วัดหมื่นศรีใหญ่ ตรงนี้เลขาหมื่นศรีใหญ่ตรงนี้ธรรมรถ เลขาหมื่นศรีตัวเอาไว้ก่อน เจ้าวาดวัดบึงขวางแล้วก็ค่าไฟอยู่ตรงนี้นะ มอบเลยไหม วัด มีวัดหนองจอก มีวัดหนนกลาง วัดหนนจอก พอน้ำออก ผู้ใหญ่บ้านกำนันสักครู่นะครับ
ตรงนี้ มีตัวนี้
บึงขวาง ครับ พระอาจารย์ครับ
บึงขวางต่างหาก
ตัวนี้
ลงบึงขวาง
บึงขวางต่างหากน้องจอกล่ะ
กลาง นี่ครับหนึ่งจอก
ครับโอเคคณะก็ไปน้องจอก แล้วก็ข้าพระอาจารย์เลย มีไหมเดี๋ยว ผมรวมให้ ครับครับ สักครู่สักครู่แป๊บหนึ่ง รวมเลยใช่ไหมนี่
ครับรวม
สาธุครับอาจารย์ได้เลย อาจารย์ไก่นะครับ ศรีมงคลถวายต่อองค์ที่สองให้ผมหน่อยครับ ต่อเลยครับให้หลวงพี่ล้วนให้ผมหน่อยครับองค์ที่สามครับ องค์สุดท้ายครับ ตัวนี้แหละ ไม่เป็นไรบกพร่องแน่นอนจะค่อยแก้ไขเอานะ ไปตามไปทีหลังก็ได้
พี่น้อง อนุโมทนาบุญไปพร้อมกันกับผม สาธุพร้อมกันเตรียมน้ำไว้หยาด นะครับเราจะถวายเครื่องปัจจัยไทยทานเข้ามาครับ ให้พระอาจารย์องค์แรกรับเลยนะครับแล้วค่อยจัดสรรปันส่วน4องค์ก็4วัด4ชุดนะครับ ฉะนั้นพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะครับมาผมจะเป็น ผู้นำนะครับตัวแทนพี่น้องอาจารย์น้อยลุกมา ถวายไปพร้อมๆกันกับผม สาธุครับพระอาจารย์รับเลยครับ สาธุ เตรียมน้ำหยาดเลยครับคราวนี้เราจะได้ ไหว้พระ ไปพร้อมกันนะครับ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปปเต อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถาโตติระโสยะถา วันดารายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวา เลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังอายัญจะโกทากินาทินาสัง สุปฏิติตาเทคาราตังหิตายาสตานะโสอุปกา ยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจกตาอุราปลัญจะเบกุนามโนปทินังตุมเหปุนปสุทังอนาปกันเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเต สัพพธัมมานุภาเวนัสทาสุติภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเต สัพพสังฆานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มานะครับพี่น้อง มีลูกศิษย์มานำบ่อาจารย์ พี่น้องที่ว่างๆนะครับ